ครับวันนี้อยู่กับผมเตอร์ W31 นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเอาชีวิตรอดนะครับ ในแม่น้ำเลเจโกลนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสร้างที่พักแล้วก็หาอาหารกินข้างบนกันนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ไปครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงในป่าที่เราจะสร้างที่พักกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างที่พักกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ ไปดูครับ เราก็จะมาตัดไม้ไผ่เพื่อไปทำเป็นราวแล้วก็ปูผ้ายางนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ เดี๋ยวฝนตกครับ ทำที่พักเผื่อไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนทำกันเลยครับ ไปครับ ครับและตอนนี้เราก็สร้างที่พักของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปหาฟืนแล้วก็มาก่อไฟกันนะครับ ยุงเยอะครับที่นี่ เดี๋ยวเราไปหาฟืนกันเลยครับ ฟืนที่เราใช้ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ เพื่อใช้ในการก่อไฟแล้วก็ติดไฟได้เร็วนะครับ ไม้ไผ่แห้งครับ แต่อันนี้ยังเปียกๆอยู่ครับ ไม่รู้ว่าจะติดไฟไหมครับ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรมากินนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ข้างบนว่ามีอะไรบ้างครับ เราว่าจะไปหาหยวกกล้วยครับ ไปดูครับว่าจะมีไหมครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็มาเจอต้นกล้วยแล้วนะครับ ต้นกล้วยที่จะทำให้แกง หยกหน่อกล้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดให้ดูครับ นะครับ อ่อนๆเลยครับเดี๋ยวเราจะไปแกงกินกันนะครับ แล้วใบกล้วยเราจะไม่ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปปูนั่งกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากลับไปด้วยครับ นี่ครับ มีประโยชน์ครับ กลับไปที่พักกันเลยครับ ครับและแกงของเราในวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับมาม่ากับหยวกกล้วยครับ เดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะครับแต่ว่าก่อนกินเราต้องเอาให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับเวลาอยู่ในป่าหรือว่าตอนเย็นแต่ว่าตอนเช้าเราจะไม่เอาไว้นะครับ จะเอาให้แค่ตอนเย็นครับ เดี๋ยวเราจะเอาให้เจ้าที่ก่อนครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ทำอะไรเสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับเหลือแต่กินนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาชิมให้ดูครับ อร่อยครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตกินกันก่อนนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับดูรอบๆครับมืดหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปนอนกันแล้วนะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับน้องโดสนุกไหมครับ ตากล้องมือใหม่ครับ โอ้โห มืดหมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะนอนกันเลยนะครับ ฝันดีครับทุกคน อรุณสวัสดิ์สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ของอีกวันแล้วนะครับ เราก็ได้อยู่กันที่นี่ทั้งคืนนะครับเมื่อคืนฝนก็ตกนิดหน่อยนะครับแต่ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับเป็นยังไงบ้างครับน้องโดสนุกไหมครับคืนนี้ สนุกไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:32 น.นะครับ เดี๋ยวเราจะตื่นแล้วก็ไป ล้างหน้าล้างตานะครับแล้วก็เราว่าจะไปตกปลาครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปตกได้ไหมครับฝนก็ตกอยู่นะครับตอนนี้แต่ว่าตกไม่ค่อยหนักครับ ถ้าเราตกได้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ฝนตกครับ และตอนนี้ฝนก็ตกหนักนะครับ เราไปหาปลากันไม่ได้แล้วนะครับดูน้องโด้ครับ ก่อไฟอยู่ครับ ฝนตกหนักครับไม่หาปลากันไม่ได้แล้วครับ ดูรอบๆครับ ดูนะครับ ฝนตกหนักครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับฝนยังตกไม่หยุดเลยนะครับเราก็ไปหาปลาไม่ได้แล้วนะครับเมื่อกี้เราว่าจะไปหาปลาครับแล้วก็จะหาอะไรต่อสักหน่อยแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนักนะครับ ก่อนอื่นเราจะขอปิดคลิปที่นี่เลยนะครับลงไปปิดข้างล่างคงไม่ได้ครับเพราะฝนตกหนักอยู่ครับ ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ